ครับ
ครับหล่อๆครับครับสูงๆครับหล่อๆเออครับหล่อๆอยู่บ้านอะไรอยู่บ้านอะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับ มันวันนนหอมพูดดังๆสิลูกพูดดังๆรายงานตัวมาเลยลูก
อ๋อ พูดดังๆบ้านอะไร
แต่ลูกอีเจ็บแต่ลูกอีเจ็บได้ไหมเราบอก
บ้านโนนหอม
ลูกอีเจ็บเป็นมัน
เออลูกอีเจี๊ยบ
ตำบลอะไรตำบล จังหวัดอะไร
ไปหาอ้ายเด้อ ไปย่างข้างผิดไปข้างผิด
อุบลราชธานี
พ่อชื่ออะไร
พ่อชื่ออะไร อ่ะยืนดีๆนะพูด
พ่อนาฏคุณแม่ล่ะ
แม่อะไร คุณแม่ชื่ออะไร
แม่เจี๊ยบ
เขาเป็นอะไรเขาทำงานอะไรเขาเป็นอะไร
โอ้เขาเป็นคุณครู
เป็นคุณครูตั้งใจโตขึ้นจะเป็นอะไร คุณครูเหมือนกันก่อนจะเป็นคุณครูเหรอ ก่อนจะเป็นคุณครูเป็นอะไร
เป็นนักเรียน
นักเรียน อยู่ดีๆ
อ๋อ
อ๋อเป็นคุณหมอด้วยโอ้ย
เป็นทั้งคุณครูทั้งหมอเลย โอ้คุณพี่จะเป็นอะไรคุณพี่ ตั้งมั่นนะ
ตั้งมั่นจะเป็นอะไร โอ้
<laughs> อะไรก็
บอกไปตัวตีบระบาด
น้องเอด้าล่ะ
เอด้า
เอด้าจะเป็นอะไร เป็นอะไรนะ
เด็กชายอะไรชื่อเด็กชายอะไร
ชื่อเด็กชายอะไร
ไม่นี่ชื่อเด็กชายอะไร เออส้มตำทองเทียมมาไหม
โอ้
มาครับ
มาครับ
ภาคอะไร
บังลา
ปลาน่ะหน้าขอเอาปลาตากแดดมาเนาะ
บังลานี่ด้วยท่านน่ะ เออเออ
ปลายายเอามาทำไมเอามาจากไหนตากแดดตากทำไมสอหาอย่างเย็นนี่ปะวะสอหาปลามัน
เป็น เออ เออ <laughs>
ปีหนึ่งหอดอัน
อ่า
ตุลานี่ก็ได้2 ปีหมอนี่ก็สิได้3 ปี เพิ่นเอามาอันนี้ได้ปีหนึ่ง
อาเล่นนะเฮือนเพิ่น เพิ่นจ้างคนดำนา
คนใหญ่แล้วกินเขา
พ่อใหญ่กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้ ยังไม่กินเลย
กินแล้วบ่นม
เออ
คุณรถไถคุณรถไถกัน
กินนมแล้วบ่มื้อนี้
เราบ่กินเรากินกะทิแดง
โอ้ยหลานก็จะมารูปรอเถอะเว้ย
อ้ายคือน้องอ้าย
อ้ายคือพอคืออ้ายเนี่ย
จักปีหมอน่ะ
เดี๋ยวกูเช้า
น่ะเพิ่นไปเล่นน้ำอ้ายเพิ่นไป
มาก่อน
โอ้จะมาเพิ่นย้านหลายเว้ยจะมันยังหดเตายออยู่
มาแล้วมาแล้วมาก่อนแล้วมาเล่นน้ำลายแล้ว
แล้วไปเล่นน้ำตั้งใจเลยแล้ว
เห็นนั่นคิตตี้พี่เจี๊ยบอู้คิตตี้เยอะแยะทุกคนว่ะมันคือหุ่นจักคิตตี้
เออ
คือหุ่นจักวายคิตตี้
ไปต่อยมวยกันเลย
อ่า
ไปต่อยมวยกัน
ไปต่อยมวยเลยพอต่อยมวยกับอ้ายนี่
ต่อยมวยเลย
กับน้องเด้อ
สู้ได้ปะ
สู้ได้ไหมสู้ได้ไหม
มันคือบ่ผ่าวะ ถ้าลงกันบ่มีน้ำ
เหนียวเนี่ยค่ะ
เหนียวให้ติดแล้ว
เอาสิ
อ้าวเบิ่งแต่รถ
น้องมังกร
ลืมกันละบ่
บ่ได้ไปหาโดน
เออ
ลูกเต้ากินข้าวกินน้ำแล้วบ่บุญน่ะบ่
ไปดูรถไปดูรถ ไปดูรถ เออ
ไปจะนอนเหนียวไปดำเนี่ย นอนเถอะเว้ย
เอาตัวนี้มันเป็นสร้างใหญ่ได้นี่
อยากให้เจ้าซื้อเลขจะขอซื้ออยู่บ่
เอาสร้างใหญ่ได้น่ะเพิ่นเป็นสร้าง
ซื้อ52เมื่อวาน โอ้ยดอกบุ้งสอง
สร้างใหญ่สร้างใหญ่
เห็นบ่เห็นบ่
อ่า
มีลาก็มีวันบ่นั่งเฝ้า
ฮะ
ใส่ละม้วนดำนี่ใส่ละ
โอ้ยอยู่ทางลุมพูน
โอ้ยดำอยู่ดวงพูดเนาะ
อย่าไปใกล้มดแดงนี่ลูกนะอย่าไปใกล้มดแดง
อันนี้เดี๋ยวกันแล้ว
ฮะ
กินข้าวเที่ยงกันแล้วท่าน
มันเด้ สินมาขึ้นมาเทิงเลยเด้นั่น
โอ้ยบ่ฮอดเที่ยงกันแล้วเว้ย เที่ยงพอดีเนาะ
เดี๋ยวนี้มันจักโมงแล้ว
4 โมง
ไปแล้วมาเลี้ยวไป
เออเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวไปเลี้ยวมา พี่ตั้งใจเขาบอกว่าเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวไปเลี้ยวมาว่าซั่น
รถล้อ
เออ
ใจเขาล้อ
ไปยืนอยู่ตรงนู้นไปยืนอยู่ตรงนู้นลูก เออนั่นแหละเออ เออเอาพูดเลยทีนี้เออ
มังกรน้องมังกร มังกรใหญ่บ่โตไปใส่น้องมังกร
ว่าแล้วไปใส่แล้วอยู่นี่เลย
มังกรน้อย
มังกรน้อยนี่นะ
อันนี้ก็นาแหลมแล้วนี่แม่เปลี่ยนนม
บ่
กินนมโรงเรียนบ้านกลับมากินพวกมันคือเก่าแล้ว
อ๋อ
นาแหลม
เห็นบ่เห็นบ่ มาตรงนี้ลูกมาตรงนี้จะได้เห็นตรงนี้มาตรงนี้เออมาตรงนี้จะได้เห็นเออ มาตรงตั้งใจมาตรงนี้ตั้งใจ
คือกันเว้ย
อืม
ไปดิน
อืม
ไข่
เอาแยงเบิ่งแยงเบิ่งลูกแยงเบิ่งโอ้แยงเบิ่ง โอ้ ไล่ละหลายไปแล้วก็ไล่ละ 1,800บ่
เมาบ่นี่ เจ้าเมา
ไล่ละ1,800
ก่อนเที่ยงกะติ
เออเออหมูแดงนี่ลูกหมูแดงนั่นน่ะ มาเร็วๆตั้งใจมาพี่มา พี่มาก่อน
จะพาน้องไปน้องก้อนก่อนหน่อย
มังกรน้อย
นี่สิกินหยังไปหับมา
บ่
ใส่เสียว ขึ้นเมือพุ่นยังไง พอมึงขับรถก็บ่คือเก่าเด้ว่ะ
แล้วแต่สุสิหาเอา กูก็บ่มีคือกันเลย แต่สิสุสิหาให้กู
แล้ว
สิบ่ได้เลยวะ งาม กล้าเขียวงามดีแล้ว กันน้อย ตั้งใจมาพี้เด้อ พาน้องมาพี้ มาบ่แดงมา
เพราะไง แล้วป่วยแล้วสิกินข้าว
มาพี้ลูก มาพี้ มาพี้ มันแดงพาน้องมาพี้ โอ้ เขามาหาหมอกกา
น้ำเอากา
ใจขี้ไก่ได้อยู่มือนั่น ขี้ไก่ได้อยู่เตียงนั่น นั่นเห็นบ่ขี้ไก่น่ะ มา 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 มา
เพิ่นมาหยัง เอาเพิ่นมาหยังลูก เอามาไว้ให้เพิ่นลูก เอาไว้ให้เพิ่น เออ ไว้ให้เพิ่นเด้อ มนุษย์เสื้อส้ม มนุษย์เสื้อส้มตัดข้าว ก็งามงาม หน่วย สวยด้วย ก็กำลังจอ กำลังจอ โดก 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 โดก
น้ำบ่ได้เป่งบ่ บ่ได้เป่งออกบ่น้ำ
ผ้าดำโลด
ผ้าดำเลย
ผ้าดำ
บ้านนี้ก็บ่ได้ดำ ก็ให้จ้างเลย
จ้างเลย
จ้างเลย พวกไปลกกัน สามารถตกกายจะได้สามารถตกลกสบายแต่ว่าซั่น
ผู้ยากแหละ
เขาเนี้ยลกสมัย
เขายังก็คอ
หน้ายายนี่นี่นะ
เขาดอก
เขาดอนก็ขอนั่นล่ะ
ลกสมัยกัน
ลกสบายรวยๆ อยู่
หากมันขา
หน้าเฮานี่แหละใช่ปะ
หน้ากินใช่แล้วก็มันลกง่ายเลย
เออ
บ่ตกใจกับลก
เห็นบ่ เห็นบ่ บ่กล้าบ่ แน่ เป็นบ่หวานนี่ ฮะ เป็นบ่รถไถ ชึบ
นี่ไปขึ้นตัวมันบ่มีเสียงบ่
โอ้
ไปขึ้นตัวมีเสียงที่
โอ้ เพิ่นย้าน
ตัวมันบ่มีเสียงพุ่น ไปขึ้นตัวพุ่น
โอ้เพิ่นลึงไอ้โต้ยนะ
เด้อ ไปเด้อ
เพิ่นละเว้านะไอ้โต้ย
ว่าคนเห็นกันเนาะ
อืม
แล้วออกมาก็ออกมาบ่ได้นี่รีบดึงล็อกแต่ประตูไว้
ลูกงามหลาย
หอมทองบนตรงหนูติ
ลูกงามหลาย
ต้องปฏิบัติพัฒถา
ออก
เราถ้าเป็นเด็ก
เขาอีหน่อยสูงเบิ่งดูน้องขาออกโอ้ย
ลูกสาวเพิ่นมาจากกรุงเทพ
เจ็ด
มาเห็นน้ำพอ
โอ้ยแต่งามๆทอแขนมังกร
โอ้
ไปอยู่บ้านนี้ที่
ซ้ำแขนนี่
กูไปกูว่าสิขอซื้อน้ำลา ต้นมันมีแต่รุ่นหอมทอง ต้นมันมีแต่รุ่น
งานนึง30 ต้น
เอามากินจะค่ำแน่นั่น
ก็ถึงงานก็เพราะว่า
อ่า
บ่ถึงไหล
คือเป็นตอนซ่อนเดี๋ยวซื้อมาบ่เฮ้ยแนวใด
ของพ่อใหญ่สี
โอ้เราขายอยู่บ่
จักแล้วมันพ่อใหญ่ทอนถือมา
บ่
ที่บ้านกูไป
ทอนถือมาว่ามัน
กูไป บ่
ถือมาแล้ว
อืม
กูไปเลย
อืมอืม
หกเจ็ดบ่ ต้นทุเรียนว่าไง
อืม
มีกล้วยอันนึง หน่วยมีแต่รุ่น
อืม
มันจะฆ่าข้อลูกมา
พี่น้องเพิ่นบอก
รุ่นมันประมาณสองต้น
พี่น้องบ้านไหนนอ
ตัวสิของนี่
ฟ้าทายลงเลย
ให้กูถ่ายมึงแหน่
ติดกันติดกันที่หลีนี่ ของนอนอใหญ่
ฮ่าเพิ่นเข้าคู่เลยเว้ยดื้อที่บ้าน ดื้อบ่
กำหอม
แล้วนี่เตรียมเขาก็แล้ว เขาล็อกเจ้า เออ
บ่แม่นบ่แม่น
ยายทอง โอ้ยยายหยังก็เว้าบ่ถูก อันพวก ในบ้านนี่นะ
เฮ้ย
ไผวะ ได้ยินพวกดำนาเว้า
ฮะ
พวกดำนาเว้าสิไปบอกเขาเจ้าว่าซั่น
ล็อกที่เหรอ
น้ำมา
ลกพร้อมกันนั่นล่ะ ข้อยก็สิลกดำ เจ้าก็จะไปลกเอานำเพิ่นท่าน่ะ
มันเหลือหมู่แล้ว
โอ้ยแล้วแล้วม่วนนี่ยังแต่ผู้สิมาเอานำน่ะนะ ผู้ใดเข้ามานี่เห็น เห็นนี่ ฮะเอาผู้เบิ่งรถไถนี่ก็มักคัก มักคักมักคักมักคักอาปากจ้องปอง หมอนวดมาแล้วหมอนวด
แจ้งปัง เอาคนทางหายากอีก ปิดตัวก็ว่าแม่มึงก็ว่านอนเขา
กินหยัง
อืม
ข้าวเดียวนอนหลายคน
อืม อร่อยไหม อร่อยไหม ไหม กินไปเลยกินฟรีไหม <laughs> นั่นตัวเอาหลานมาอ้างได้บ้านนี่ ตอนบ่ายมาเอาหลานมาอ้างยามมื้อเช้าก็ไปดำเสยแล้ว ก็ยา จังไปเอาอีก
เบิกบัตนี่บ่
เออ มานำกันก็ทั้งถามกันโอ้ย
บ่ว่าเพิ่นว่าเหลือ
ไปไปไป โอ้ยกะ จะกีบไม่ไงพี่น้องเอ้ย กล้างามคัก ฮะ ดูจังไดก็มาถ่ายโซฟี่โซเฟอร์นี่แหล้ว มาถ่ายเมื่อดำหน้านะมันแล้วก็บ่แม่นเมื่อดำหน้าบาดนี่ เออก็ม่วนมาเยี่ยมนี่แหละ ว่าให้กินบ่ให้กินมันเจ็บปาก มันเจ็บปาก กินไม่ได้ เอามือละถุงรถบ่นี่เอามือละสอบบ่ จังบ่ได้ซื้อเนาะแม่นอยู่ หมอนวด โอ้สะเวินเดี๋ยวเห็นหน้า <laughs> เอ้บ่พอสะบ่พอซ้อนพอสมงซ้ำ
จับเดียวเนาะ
เออบ่พอเออ
ใหญ่เกิน
โอ้ ก็หลายแล้วเนาะ ผมกะย้ายซะก่อน ย้ายกะบดซะก่อนจังไปโลกกานั่น ตกลงหันมันหน่อยเด้นะให้หนึ่งให้หนึ่ง เออ มากินพี่น้อง มากิน
ก็ไปซื้อหม่องมันนวลหลายเลย
สิไปอยู่
ไปถามเบิ่ง
สิเอาอยู่
เอาหม่องนวลหลาย
ลงไลฟ์สด
บาดนี้เจ้าก็ให้เขาเจ้ากลับ
เออ มันบ่มีแต่คน
เขาเกี่ยว เขาสิได้เกี่ยวให้แห้งแล้วตอนตัวหว่านไว้นั่นข่อยว่าอยู่
โอ้ มื้อนี้วันบ่อยู่
โอ้ย มื้ออื่นไปเขาก็เลี้ยง หน้าอีหยังก็ 2 ไร่ครึ่ง
บ่แม่น มื้อนี้มันคางาน มามังกร สวัสดีครับ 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 มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ โอ้ย มาเร็วเถอะเหอะ ลูกหลานอย่ามา ลูกหลานอย่ามา อย่ามานะแม่ อย่ามานะแม่ อย่ามานะแม่
มันบัง
ฮะ บังเด้ เออ ต้องลงไป ลงไป บังกับบ่เป็นหยังดอก
เอาซูมเอา
บ่ซูมบ่ซิมเนี่ย
ซูมเอา
มันเบือทั้งใส่หน้าเนาะ
บ่เบือดอก โอ้ย บ่แม่นสิพออยู่บ่กะ บ่พอดอกล่ะคือ บ่พอเนาะ
ลงแขกเลย เก่าๆ สิกลับมาอีกเด้อบาด
ลงแขกเกี่ยวดำนาเด้อพี่น้อง มันเกี่ยวเขา ลงแขก ฮะ เบี้ยบักหุ่งเกิดเอง เอาไว้หั่นละ
เองบ่ส่วนบ่ได้ปลูกเด้
บ่ได้ปลูก มีแต่เกิดเอง มีแต่หน่วยดก
เครือ
อันนี้บักหุ่งก็
เกิดเอง
ของธรรมชาติ
เห็นอยู่ ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว บักกล้วยก็เกิดเองบ่
เนี่ยมันทำไม
กูถ่ายแล้วมัน กูถ่ายแล้ว
ปลูกแล้วเกิด
เกิดเอง มันอยากให้กินน่ะนะ
ไถ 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 ไถกล้วย
กูนี่ล่ะไถกล้วย ว่านั่งหลายกว่านี่ เบิ่งไกลๆ ก็ว่ามันเสร็จแล้ว แต่ยังบักหลายเลย โอ้ย รับซะสูงสุด
ซื้อเนาะ กาเข้ามาเด้งแม่น มันเบิดพอ 200 บ่ เพราะว่าบ่พอ
โอ้ย มันพอ 200 เด้นี่
กายังหลายอยู่
กายังเยอะแยะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะพี่น้องเอ้ย เออ
คือเขาไปเบิ่งว่ายายลีพาเพลินบ่ เออ แล้วกูหรอบ่หาแต่
บ่เห็นตัว เห็น ให้มันเห็นได้ไหมล่ะ
โอ้ย ก็เห็นซื่อแล้ว แล้วก็เข้าไปเบิ่ง
เออ ก็สั่นตัว เออ ถ้าเบิ่งคลิปกูนี่จะถืกเลขมาที่หนึ่งก็เป็นเด้ โอ้ย อย่าไปบายน้ำฮ้อนลูกหลา ไป ไปเมื่อไป ไปเมื่อลูกมา
เกี่ยวหญ้าไปตัดหญ้า
ทีมงานเสื้อสีชมพู เอ้ย สีเขียว สีฟ้า
โอ้ อันผักติ้วแบบ
ไปเบิ่งแต่ดากเขาบ่
อ่อนละมุนละมัน
ผักติ้วงามๆ เด้อพี่น้อง เอาไปแล้ว ไปแล้ว มังกรไปแล้ว หอบซอยยายวันเนี่ย
ฮะ เจ็ด
เจ็ดตัว เจ็ดตัว ไผดากใหญ่กว่าหมู่ไหนนะวัน ยายน้อยแหละดากใหญ่กว่าหมู่ ฮะ
เอาได้บ่ มาดากได้บ่นั่นติ
เออ ใช่ไหม ผู้ใดดากใหญ่ พ่อไอ้เจนว่าสิให้รางวัลว่าซั่น เออ เออ สิ้นเขินๆ บ่ บ่ได้ดอก <laughs> อสม.หญิงไปหยังน้อบัดนี้ โอ้ โอ้ย มีหางพร้อมบัดนี้ อสม.หญิง หางหน่อยแล้วนำก้น อสม. เออ เอาลูก เอาลูก ว่าไปดำนาดอก เอาลูก หางอีหลี เนี่ย เทียแมงโทรมา
มาหอบซอยกูนี่ไหม
เออ อยากกิน ห้ามกินลูก ห้ามกิน เดี๋ยวมันเจ็บปาก ไม่ได้ ไม่ได้